น่ากินนะ กินได้ไหมลองชิมดูสิ เลื่อนไม่ได้ เอาเลื่อนได้อยู่
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
สวัสด
ดีค่ะ
ี
วันนี้น้องตะวันจะมาทำนี่ ไอติมจากกระดาษ เพื่อนๆก็แค่ตัดใช่ไหมแล้วก็ตัดอันนี้แล้วก็ทากาว ต่อไปแล้วก็มาระบายสีนะคะ น้องตะวันชอบเป็นแบบว่า Oh my god ต่อไปก็จะระบายสีนะคะ สีเขียว เป็นสีที่น้องตะวันชอบกินนะคะ
ไอติมอะไรคะ
ไอติมเรนโบว์ค่ะ
เรนโบว์อ๋อ
เรนโบว์เรนโบว์เรน
ต่อไปเป็นสีน้ำเงินเนาะ พอพอระบายรวมกันแล้วมันจะออกมาเป็นเรนโบว์เหรอคะ
ต้องใช้สีชมพูนิดนึง ระบาย
เสร็จหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
จะได้กินไอติมหรือยังคะ น่าอร่อยนะ
ไอติมใครๆก็ชอบไอติมนะคะ
ทำไมอ่ะ
ก็อร่อยเย็นชุ่มฉ่ำ
อากาศมันร้อนเนาะ ก็ต้องชอบกินไอติม ไอติมมันจะ
ใช่
เย็นชุ่มฉ่ำหัวใจ
Okay.
นี่ก็ระบายระบาย ตอนนี้
เสร็จแล
ก้้ายัง
ว <laughs>
ไปโชว์เฉยไอติมเรนโบว์นี้จะไม่เหมือนไอติมจริงๆนะคะ จะเป็นที่แบบว่าไอติมที่สวยที่สุดนะคะ
อ๋อ น่ากินเนาะ อ๋อ อืมกิน
จะใช้สีเหลือง
อืมเรนโบว์เขาต้องมีหลายสีเนาะ
เป็นไอติมที่ดีที่สุดนะ เหลืออีกชั้นเดียว
อีกชั้นเดียวก็เสร็จ
นี่นี่ระบายสีเสร็จแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเทกาว
เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
ทากาวนะ ที่ไม้ไอติม แล้วก็เอาไอติม แล้วก็แปะ ปึ๊บ ออกมาเป็น
ไอติม
ว้า ไอติมเรนโบว์น่ากินนะ
เริ่มขึ้นนิดนึง
กินได้ไหมลองชิมดูสิ เลื่อนไม่ได้ เอาเลื่อนได้อยู่ อืม เสร็จแล้ว ไอติมไง
ขั้นตอนก็แบบว่าตัดใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดอันนี้ก็ทากาว
อือฮึ
พอเสร็จก็เอามาวางแล้วก็ระบายสี เสร็จก็ทากาวแล้วก็แปะ ด้านหลัง
สุดยอดเลย
ด้านข้าง
เก่งเก่งเก่ง อ่ะสำหรับคลิปไอเดียไอติมวันนี้
น้องตะวันขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องตะวันปั่นยิ้มนะคะ บ๊ายบาย